โปรตีนที่เพียงพอมีความสำคัญอย่างมากสำหรับผู้ป่วยช่วงพักฟื้นหลังการผ่าตัดนะคะ รวมไปถึงผู้ป่วยที่มีแผลกดทับ ซึ่งพบได้ในผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่นอนติดเตียงค่ะ โปรตีนจะช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้นค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดแผลกดทับนะคะ เนื่องจากร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นไม่เพียงพอค่ะ โปรตีนนะคะจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ถูกทำลายได้ ช่วยระบบภูมิคุ้มกันทำลายเชื้อโรคและลดโอกาสการติดเชื้อได้ค่ะสำหรับปริมาณโปรตีนที่แนะนำในผู้ป่วยหลังผ่าตัด และผู้ป่วยที่มีแผลกดทับนะคะแนะนำอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง สอง กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อกิโลกรัมต่อวันค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณที่มากกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ และก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะ กรดอะมิโนในอาหารกลุ่มโปรตีนนะคะ จะมีผลในการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดและการหายของแผลกดทับได้ค่ะ ซึ่งพบว่ากรดอะมิโนจำเป็นนะคะ จะไปช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ค่ะ ช่วยลดการสลายของกล้ามเนื้อ ลดการเกิดกล้ามเนื้อฝ่อ และยังเร่งการสมานของแผลด้วยค่ะ โปรตีนที่สามารถเลือกทานมีด้วยกันหลายชนิดนะคะ หนึ่งในโปรตีนคุณภาพดีและมีกรดอะมิโนจำนวนมาก นั่นก็คือไข่ขาวนั่นเองค่ะ ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะ วิเคราะห์กรดอะมิโนในไข่ขาว พบว่ามีกรดอะมิโนมากถึง สิบเก้า ชนิดค่ะ จากกรดอะมิโนที่มีในร่างกายทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด ซึ่งไข่ขาวเองนะคะ ก็มีกรดอะมิโนที่สมาคมผู้ให้อาหารทางหลอดเลือดดำและทางเดินอาหารของยุโรปแนะนำในผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ
เดซี่พลัส เติมความห่วงใยให้กันทุกวัน